สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel นะครับกลับมาพบกับศาสตร์สาระดีด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับพบกันทุกวันอังคารนะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับวันนี้เช่นกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องสาระดีๆด้านการแพทย์แผนไทยนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องแนวทางการรักษาโรคระบบกล้ามเนื้อตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อใครมีปัญหากล้ามเนื้อวันนี้นะครับพลาดไม่ได้นะครับวิทยากรที่อยู่กับผมในวันนี้นะครับ แพทย์แผนไทยสุเมธีนามเกิดนะครับตำแหน่งแพทย์แผนไทยปฏิบัติการนะครับจากศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเขตสุขภาพที่สี่จังหวัดนนทบุรีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกคร
สวัสดีครับหมอัโอ๊ตครับผมมาเจอกัน
บ สวัสดีครับ
มาเจอกันอีกแล้วครับรูปหล่อหมอแผนไทยรูปหล่อประจำกรมการแพทย์แผนไทย
โอ้ขอบคุณมากครับหลังจากไม่ได้เจอกันมา
นะครับปัจจุบันก็ โอ้ก็ร่วมๆปีเนาะตอนนี้
โอ้โหนานมาก
<laughs> เอาละครับวันนี้ต้องบอกว่าได้ได้ทราบมาว่าตอนนี้ดูดูแลคลินิกแล้วใช่ไหมเป็น
โอ้ใช่ครับผม
คลินิกที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเมื่อยโดยเฉพาะเลย
ถูกต้องครับ
กลุ่มกล้ามเนื้อ
ถูกต้องครับพี่เอก
นะครับที่เราเกริ่นเมื่อสักครู่นี้
ถูกต้องครับ
นะครับคุณหมอโอ๊ตต้องถามนิดนึงอย่างนี้ว่าสาเหตุของการปวดกล้ามเนื้อนะครับทุกคนเนี่ยมีอาการอยู่แล้วโดยเฉพาะคนวัยทำงานต้องถามว่าตามศาสตร์แผนไทยเนี่ยเราจะวินิจวินิจฉัยวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องอาการกลุ่มปวดกล้ามเนื้อยังไงบ้างครับตรงนี้
ครับ อืม อืมโอเคถ้าถ้าอธิบายในทางแพทย์แผนไทยนะครับอาการปวดกล้ามเนื้อเนี่ยก็เกิดจากการที่เอ่อเลือดแข็งตัว
ครับ อืม
อ่าหรือเรียกว่าลมปลายปัตคาดนะครับทำให้พอเลือดแข็งตัวเนี่ยทำให้ทางเดินเลือดลมอะไหลเวียนไม่ดีก็ทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้ออาการกล้ามเนื้อแข็งเกร็งได้
อืม ครับผม อืม ที่เขาบอกลมไปอุดกั้น
อ่า ถูกต้องครับผม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้คือว่าเราก็ต้องรักษาให้ลมเนี่ยไหลเวียนดี
ใช่ครับเปิดทางเดินลมให้เลือดลมไหลเวียนดีอ่า
อ๋ออันนี้ อ๋อครับ ถ้าเลือดลมไหลเวียนดีอาการก็จะหายเป็นปกติ
ถูกต้องครับพี่เอก
อ๋ออันนี้ก็ถือว่าเราก็ต้องมีขั้นตอนในการรักษา
ถูกต้องครับ
ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าอันนี้นะครับคือศาสตร์แผนไทยที่ทุกคนเนี่ยต้องทราบเหมือนกันนะครับจะมารักษาตรงนี้เดี๋ยวคุณหมอโอ๊ตก็จะรักษาแต่ละกลุ่มอาการที่เป็นนะครับต้องถามว่าคลินิกของคุณหมอโอ๊ตที่เปิดเกี่ยวกับเรื่องรักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคกล้ามเนื้อเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
มีที่มาของตรงนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าต้องบอกว่าคลินิกของเราชื่อว่าคลินิกมังสังวินิจฉัย
ครับผม
อ่าซึ่งให้การดูแลรักษาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเจ็ดกลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ
ผมถามนิดนึงก่อนที่จะลงเจ็ดกลุ่มกล้ามเนื้อมังสังวินิจฉัยนี่คืออะไร
มังสังในทางแผนไทยก็คือกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อใช่ไหมครับ
อ่าวินิจฉัยก็คือคือการวินิจฉัยนั่นแหละวินิจฉัยโรคอาการทางกล้ามเนื้อ
อืม อืม โอ้โดยเฉพาะเลยต้องเป็น specialist เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อตรงนี้เลย
โดยเฉพาะเลยครับผม แน่นอนครับผม
ครับเมื่อกี้บอกมาว่ามังสังวินิจฉัยรักษาอาการกล้ามเนื้อในคลินิกตรงนี้เจ็ดกลุ่มอาการโรคตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างครับตรงนี้ครับ
ครับ ครับ โอเคครับเจ็ดกลุ่มอาการโรคนะครับก็จะเป็นโรคที่สอดรับกับแนวนโยบายของทางกรม
ครับผม
ที่ต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพในการดูแลรักษาโรคทางกล้ามเนื้อเจ็ดกลุ่มโรค
อืม ครับ
มีอะไรบ้างก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ครับผม
นะครับผมกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทครับผม
อืม
ปวดกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืดนะครับผมอัมพฤกษ์อัมพาตปวดเข่าหัวไหล่ติดแล้วก็นิ้วล็อกครับ
ครับ ครับโอ้ต้องเป็นบอกว่าต้องเป็นโรคยอดฮิตเลย
โหวัยทำงานนี่ฮิตมาก
นะครับ แล้วต้องบอกว่ากินนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผลักดันเจ็ดกลุ่มโรคอาการนี้พอดีเลย
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับก็เป็นเราก็ผลักดันหมอนวดนะครับคุณหมอแผนไทยนะครับ
อืมใช่ครับ
ที่ให้ไปอบรมเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
สร้างงานสร้างอาชีพอ่าสร้างสุขภาพ
ถูกต้องครับสร้างงานสร้างอาชีพและก็เป็นที่มาของคุณหมอโอ๊ตเปิดคลินิกตรงนี้พอดีเลย
อ่าให้สอดรับกัน
ครับต้องถามนิดนึงคลินิกนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ คลินิกนี้นะครับจริงๆแล้ว มี plan จะเปิดนานแล้วแต่เพิ่งได้โอกาสเปิดจริงๆเพราะว่าเอ่อด้วยนโยบายด้วย
ครับผม ครับผม
อ่าเราก็เลยทำอยากให้ทำให้แบบสอดรับกัน
อืม
นะครับเนาะก็เลยเพิ่งเปิดมาได้ประมาณเอ่อสองถึงสามสัปดาห์แล้วครับ
สองถึงสาม สัปดาห์แล้วต้องถามนิดนึงว่า สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา feedback การตอบรับตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
โหถือว่าค่อนข้างดีเลยครับมีคนที่ลงทะเบียนมานี่เยอะมาก
อืม อืม ส่วนใหญ่กลุ่มอายุประมาณเท่าไหร่ครับที่มาใช้บริการ
ส่วนใหญ่จะเป็นวัยทำงานนะครับอายุแบบสามสิบ
ไว้ทำงาน
สี่สิบ ห้าสิบ
โอ้โห อันนี้
จนมากสุดนี่ผมจะไม่ผิดน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าแปดสิบ
อ๋อ ก็ผู้สูงอายุละตรงนี้ต้องบอกว่ากลุ่มที่เลนส์ที่เยอะที่สุดก็คือว่ากลุ่มวัยทำงานอย่างที่บอกสามสิบ
ผู้สูงอายุเลย วัยทำงาน
ขึ้นไปตรงนี้
สามสิบขึ้นไปครับ
นะครับก็บอกอาการพวกนี้คุณต้องพบเจอแน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน
นะครับเอาละครับ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดการรักษาตรงนี้นะครับต้องถามนิดนึงว่าอาการที่เป็นเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากหลักๆคืออะไรครับ
ครับ เขาเรียกว่าปัจเรียกปัจจัยกระตุ้นอ่าปัจจัยกระตุ้นอย่างที่เราบอกก็คืออายุที่มากขึ้นอ่าความเสื่อมของร่างกายนะปวดแน่นอนปวดข้อเข่ากระดูกสันหลังปวดไหล่ปวดบ่าคอจากการทำงานนะครับเนาะ
ครับผม อืม อืม ครับผม อืม ครับ ครับ ที่พูดมาอย่าไม่อยากจะบอกว่าผมเป็นหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ครับเป็นเหมือนกัน
อันนี้นะครับ เราก็ต้องหาทางออก ถ้าเรามีอาการตรงนี้แล้วนะครับก็
ใช่ครับ ใช่ครับเนาะ
ต้องดูตรงนี้บางคนไปกินยานะยาแผนปัจจุบันอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ถ้าทานเยอะตรงนี้นะครับ แต่แผนไทยเรามีทางออกเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ และ
ก็ครับ
ครับเชิญเลยครับ
ก็คลินิกของเราให้การดูแลรักษาหลักๆก็จะเป็นการทำหัตถการนวดรักษาคือเป็นการนวดแบบราชสำนัก
อืม ครับผม
อ่าโดยผู้ช่วยแพทย์แผนไทยที่ผ่านการอบรมแล้วก็ได้รับการ certify มาอ่า
ครับ อันนี้ต้องบอกว่าได้รับการอบรมมาโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะครับเจ็ดกลุ่มโรค
ที่จะมารักษาตรงนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
คุณหมอสมมุติผมเป็นคนไข้นะครับ
ครับ
ได้ทราบแล้วว่าเรามีคลินิกให้การรักษาตรงนี้แล้วนะครับ
ครับ
อยากจะมารักษาต้องถามว่าแนวทางนะครับ แนวทางการรักษาเนี่ย ถ้าเราจะมาใช้บริการตรงนี้ คุณหมอจะดำเนินการตรงตามขั้นตอนตรงนี้ยังไงบ้าง
อ่า step แรกคือ
ครับ
คนไข้อ่ะสามารถอ่าโทรมาลงทะเบียนได้ก็คือตามเบอร์
อืม
ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สี่ เป็นเบอร์ของศูนย์เรา
อืมครับอีกทีนึงครับ
นะครับเนาะ
คุณหมอครับ
ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สี่ ครับผม
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะครับ
นะ
เบอร์โทรตรงนี้นะครับ
<laughs> ตรงนี้แหละฮะตรงนี้แหละ
มาหาหมอโอ๊ตได้นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เป็น เป็นสถานที่ให้การรักษานะครับ
<laughs> ครับ
มาปรึกษาตรงนี้ได้
ใช่ครับ
เอาละครับ ตอนที่เรามาถึงคลินิกแล้ว ตรงนี้คุณหมอจะต้องยังไง
ครับ
กระบวนการยังไง เริ่มแรกครับ ตรงนี้
โอเคพอถึงคลินิกเสร็จใช่ไหมครับก็ไปที่จุดลงทะเบียนก่อนตรงเวชระเบียน
ครับ อืม
นะครับเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่คัดกรองว่าคนไข้อ่ะเข้าเจ็ดอาการกลุ่มโรคนี้ไหม
อืม ครับ
อ่ามีมีอาการที่เข้าเจ็ดกลุ่มโรคนี้ไหมหรือว่ามีข้อห้ามข้อควรระวังในการนวดรักษาไหมเช่นมีไข้สูงมีแผลเปิดเพิ่งผ่าตัดมาอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ
อืม ครับ มีความดัน
อ่าความดันสูงอ่า
อืม อันนี้ก็จำกัดเหมือนกันนวดไม่ได้
ไม่ได้ครับผมเพราะว่าจะเสี่ยงที่เส้นเลือดสมองแตกได้อันนี้ครับ
ครับ อ๋ออันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัด แต่ก็มีทางออกเหมือนกัน
ใช่ครับ
คุณก็ต้องไปรักษาให้หายก่อน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วค่อยมารักษาตรงนี้
ใช่เพราะของเราก็มีจะมีกลุ่มถ้าถ้าแบบเข้าทำหัตถการนวดไม่ได้จริงเราก็มียาอ่ายาพวกกลุ่มยาหอมยาอะไรเงี้ยจ่ายไปเสริมให้
อ๋อ อ๋อ มีรักษาเพิ่มให้ด้วย
ใช่จ่ายปรับสมดุลก่อน
นะครับ อ๋อ ต้องบอกว่า นอกจากคลินิกตรง อ่า คลินิกนะครับ มังสังวินิจฉัยตรงนี้แล้วเรามีให้บริการคลินิกอย่างอื่นด้วย
ครับ
ที่รักษาตามกลุ่มโรคอาการ
ใช่ครับ เป็นโอพี ดี แผนไทยอ่า
ครับ ถ้ามาเจอว่า สมมุติว่ามารักษากับเจ็ดกลุ่มโรคอาการ ไปเจอโรคอื่นด้วย และพอดีเป็นโรคที่แบบว่า สมมุติว่าเป็นปัจจัยที่แบบว่าไม่ให้นวดอะไรอย่างนี้เราก็รักษาให้ได้ด้วย
อ่า เป็นข้อห้าม เราสามารถดูแลรักษาได้ ใช่ครับควบคู่กันไป
อ๋อ ควบคู่กันไปนะครับ
ควบคู่กันไปครับผม
ครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดตรงนี้ถ้าคุณหมอดูแล้วว่าเป็นเจ็ดกลุ่มโรคอาการตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราจะยังไงต่อครับตรงนี้
โอเคครับ พอผ่านการคัดกรองเสร็จใช่ไหมฮะ เราก็จะมาพบกับหมอแผนไทยอ่าในคลินิกของเราเลยหลักๆก็มีมีผมนี่แหละเป็นตัวหลัก
ครับผม อืม
แล้วก็แทนน้องแพทย์แผนไทยอีกสองคน
<laughs> ครับ อ๋อครับ
นะครับเนาะก็เป็นการซักประวัติตรวจร่างกายวินิจฉัยขั้นตอนการตรวจร่างกายเนี่ยนะครับคือเราอ่ะจะตรวจโดยองค์ความรู้การแพทย์แผนไทยโดยพื้นฐาน
อืม อืม
แล้วจะมีการเสริมโดยการใช้เครื่องมือทางกายวิภาคศาสตร์วิทยาศาสตร์เช่นเครื่องมือ
ครับผม ครับ
algometer เป็นเครื่องมือกดจุดเจ็บ
อ๋อ
อ่า goniometer เป็นเครื่องมือวัดในเรื่องของอ่าองศาการเคลื่อนไหว range of motion นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นข้อต่อต่างๆรวมถึงข้อต่อศีรษะด้วยกระดูกคอนะครับเนาะ
ครับ อืม ครับ อืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจ
ถูกต้องครับผม
ให้กับผู้ใช้บริการ
ถูกต้องครับ
และเราก็จะได้รู้ทิศทางในการรักษาตรงนี้ด้วย
ใช่เพื่อดูแนวโน้มว่าคนไข้หลังรักษาเนี่ยดีขึ้นแย่ลงอะไรยังไง
ครับ
เราก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวยืนยันว่าเป็นตัวยืนยันให้คนไข้เนี่ยมีความมั่นใจว่าเฮ้ยพอเราได้รับการรักษาแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ คุณหมอครับอยากทราบ เมื่อกี้พูดถึงว่าการซักอาการนะครับ
ครับ
คุณหมออย่างแรกเลย ถ้าสมมติผมเป็นคนไข้ ผมมารักษากับคุณหมอโอ๊ตเนี่ย
ครับ ครับ
คุณหมอจะซักอะไรในเบื้องต้นก่อนตรงนี้
ก็ต้องซักถึงอาการสำคัญก่อน
ครับ
อาการสำคัญนะครับเนาะเรื่องของระยะเวลาสาเหตุปัจจัยว่าไปทำอะไรมานะครับแล้วแล้วมีอาการอื่นร่วมไหมรวมถึงอาการปวดหรือว่าอาการแบบว่าอาการปวดอาการชาอาการอ่อนแรงเงี้ยมีหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
อ่า
อันนี้ก็โอ้เป็นเป็นเนี่ยทิศทางก่อน
หลักๆก็จะประมาณนี้
เราจะได้รู้ว่าว่าเออเขาทำอาชีพอะไร
ครับ
นะครับ มีปัจจัยยังไงถึงมีอาการตรงนี้
ใช่
เพื่อจะเป็นทิศทางในการรักษาต่อไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละครับ พอทราบแล้วว่า สมมุติคนไข้คนนี้สำซักตามอาการแนวทางที่คุณหมอแจ้งมาตรงนี้
ครับ
แล้วถ้าเรารู้ว่าตามเจ็ดกลุ่มโรคอาการนี้ คุณหมอยังไงต่อไปครับ
เอ่อก็จะเป็นการส่งการส่งเข้าทำหัตถการครับแต่ทีนี้ก็ต้องพิจารณาดูว่าอาการของคนไข้เนี่ยมีความจำเป็นต้องรับยาสมุนไพรร่วมด้วยไหมมีอาการอื่นร่วมไหมเช่นกล้ามเนื้อแข็งมากๆหมอก็อาจจะพิจารณาจ่ายเรื่องของยาสมุนไพรร่วม
ครับ อืม ครับ
อ่านะครับเนาะแล้วก็ส่งเข้าไปทำหัตถการฮะทีเนี้ยในระหว่างทำหัตถการเนี่ยเราก็จะมีเป็นแพทย์แผนไทยเวรราวด้วยคือปกติจะมีมันจะไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ
อืม โอ้ นี่เป็นหมอโรงพยาบาลทั่วไปเลย
ใช่ เวรราวด้วยคือเข้าไปกำกับทั้งก่อนระหว่างและหลังรักษาเพื่อให้คนไข้แล้วก็ผู้ช่วยแผนไทยเนี่ยมั่นใจว่าในระหว่างการรักษาเนี่ยคนไข้จะได้รับการกระบวนการรักษาเนี่ยอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายมากที่สุดครับ
อืม ครับ อืม ครับ โอ้ อันนี้ก็ถือว่าต้องติดตามควบคู่กันไปเลย
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ ตรงนี้คุณหมออยากจะถามนิดนึงว่าบางคนสนใจแหละดูรายการตรงนี้อยู่คุณหมอโอ๊ตอธิบายมาขนาดนี้แล้ว เรามีอาการสอดคล้องกับเจ็ดกลุ่มอาการตรงนี้ด้วยอยากจะมารักษาเลย
ครับ
การนวดเนี่ยนะครับ การนวดตามศาสตร์แผนไทย เมื่อกี้ต้องบอกว่านวดตามแบบว่าเป็น ทางเขาเรียกอะไรนะครับแบบแบบว่านวดทางเกี่ยวกับเรื่อง
ราชสำนัก
ราชสำนักใช่ไหมครับตรงนี้อ่าถ้าเป็นนวดราชสำนักขยายความนิดนึงนวดราชสำนักนี่คือยังไงครับ
อ่าครับผม เอ่อจริงๆแล้วแรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่สมัยโบราณครับนวดราชสำนักเนี่ยเป็นการนวดสำหรับพระมหากษัตริย์อ่าแต่ทีเนี้ยเรายุคปัจจุบันเนี่ยเราก็นำมาประยุกต์ในการดูแลรักษากับคนทั่วไปได้ซึ่งการนวดราชสำนักเนี่ยเป็นการมุ่งเน้นในเรื่องของการรักษากลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อโดยเฉพาะ
ครับ อืม ครับ
อ่าจะมีการกดไล่เส้นไล่จุดสัญญาณอะไรเงี้ยครับซึ่งจุดแต่ละจุดเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ใช้ในการรักษาโรคนั้นๆนะครับครับ
อืมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาแบบว่าตั้งแต่โบราณกาลมาเลย
โอ้นานมาก
นะครับแล้วก็เราก็มีการวิจัยมาตลอดเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการนวดราชสำนักตรงนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
และก็เหมาะที่จะใช้รักษาในเจ็ดกลุ่มโรคอาการณปัจจุบันตรงนี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่เอก
นะครับผมถามนิดนึงโรคยอดฮิตทั่วไปนะครับที่คนดูอยู่ณขณะนี้ร่วมถึงก็เป็นด้วยนะครับต้องบอกว่าโรคออฟฟิศซินโดรม
อือหือ
อ่าเราเจาะตรงนี้เลยแล้วกัน
เป็นเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันใช่ไหมครับโรคออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรมนี่คืออะไรครับ
<laughs> เป็นเหมือนกัน ออฟฟิศซินโดรมเป็นโรคกลุ่มโรคเรื้อรังนะฮะ
ครับผม
มักเกิดในวัยทำงานอ่าซึ่งสาเหตุก็เกิดจากเนี่ยแหละพฤติกรรมการทำงานนั่งหน้าคอมนานๆนะครับเขียนงานนานๆพิมพ์งานนานๆหรือแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยเข้ากับยุคสมัยก็คือการเล่นโซเชียล
อืม อ่า อ่า
โซเชียลมีเดีย
กดโทรศัพท์ทั้งวันเลยอืม
อืมกดทั้งวันนะแชทครับสายแชทปัด TikTok อะไรเงี้ยครับก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอ่าภาวะปวดกล้ามเนื้อเรื้อรังบริเวณหลังส่วนบนได้ก็คือออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะครับเนาะซึ่งถ้าเอ่อเทียบเทียบเคียงกับแนวทางแผนไทยเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอาการลมปลายปัตคาดสัญญาณสี่หลังหรือสัญญาณห้าหลังอ่าครับผม
อ่านะครับ ครับ อืม อืม ครับ ถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้เราจะสังเกตยังไงครับว่าคนไข้คนนี้ที่มารักษาเป็นแล้ว
อืมโอเคเราก็จะดูจากระยะเวลาแล้วก็ตำแหน่งที่เป็นหลักๆนะครับนุ
ครับ
ว่าคนไข้เนี่ยมีอาการลักษณะลักษณะอาการเนี่ยปวดที่บริเวณไหนซึ่งส่วนใหญ่หลักๆเนี่ยคนไข้ก็จะมีอาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อบาอ่าเป็นเป็นหลังส่วนบนนะครับ
ครับ
บาคอสะบักหัวไหล่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอาการปวดเนี่ยมักเกิดขึ้นอย่างเรื้อรังแล้วก็ต่อเนื่องยาวนาน
ครับ ครับ
ถึงบางคนเนี่ยถ้าเป็นหนักๆเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ไปทำงานอยู่เฉยๆเนี่ยก็จะปวดเอง
อืม
เออแล้วก็มันก็จะส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยบางทีแบบช่วงแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันแค่เป็นอาการแค่ล้าๆใช่ไหมฮะอาจจะไม่ได้ใส่ใจแต่ถ้าปล่อยไปเนี่ยโดยที่ไม่ได้รักษาเนี่ยอาการเนี้ยก็อาจจะปวดเป็นแบบว่าระดับ
ครับ ครับ ครับผม
แรงถึงแรงมากได้
อ่า
อ่าซึ่งมันส่งผลต่อการใช้ชีวิตได้
ครับโอ
อันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็ต้องรีบรักษาบางคนเนี่ยว่าอ่อนแรงชาอะไรก็มีที่เจอครับผม
ครับ ครับ อันนี้ถ้ามารักษาถือว่าเข้าเกณฑ์เจ็ดกลุ่มอาการตรงนี้หรือยังครับ
เข้าเกณฑ์ครับจะเข้าเกณฑ์ในกลุ่มของปวดกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืด
โอ้โหเข้าเลยตอนนี้อันนี้ก็คือแบบโรคยอดฮิตนะครับวัยทำงานต้องบอกวัยทำงานเข้าเกณฑ์เจ็ดกลุ่มอาการเลยตรงนี้และถ้ามาดูแล้วถ้าไม่เข้าเกณฑ์เจ็ดกลุ่มอาการคุณหมอรักษาไหมตรงนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับผมถูกต้อง เอ่อก็จะส่งเป็นอ่าคลินิก โอ พี ดี ของแผนไทยทั่วไปอ่าเรามีทางเลือก
อ๋ออันนี้ก็คือให้การรักษาแยกออกไป
ถูกต้องครับผมต้องบอกว่าเราไม่สามารถจะรับให้แบบครบได้เพราะว่า
นะครับ ครับ
อ่าบุคลากรเราน้อยด้วยนะ
แต่เราแต่เราก็ถือว่าเรามีการให้บริการ แยกออกไปอยู่แล้วตรงนี้นะครับแต่ก็สามารถจะมาวินิจฉัยวิเคราะห์กับทางคลินิกตรงนี้ได้ถ้าไม่มั่นใจตรงนี้
ถูกต้องครับถูกต้อง ถูกต้องครับ ครับครับคือยังไงอ่ะคุณได้ถ้าคุณมาแล้วเนี่ยคุณได้รับบริการแน่นอน
นะครับ ครับ
อ่าไม่ต้องกลัวว่าเราจะทอดทิ้งนะครับ
<laughs> โอ้คุณหมอโอ๊ตอารมณ์ดีนะครับต้องถามว่าตรงนี้ครับเปิดให้บริการทุกวันไหมครับคลินิกนี้
เอ่อถ้าคลินิกเนี้ยในเอ่อต้องบอกว่าคลินิกของเรานะเป็นบริเอ่อเป็นคลินิกที่เปิดแบบนำร่องไปก่อนนะครับพี่เอกก็คือเอ่อจะเปิดเอ่อทุกวันพุธพฤหัส
ครับผม ครับพุธพฤหัส
อ่าก็เวลาราชการเลย
พุธกับพฤหัสนะครับมาเจอกันได้ถ้าเรามีอาการ
ใช่ครับผม มาเจอกันได้
ในเกณฑ์เจ็ดกลุ่มอาการตรงนี้นะครับมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับถ้าไม่ใช่เราก็สามารถส่งต่อให้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ตรงนี้
แต่ผมแนะนำนิดนึงว่าใครจะมาเนี่ยแนะนำให้โทรมาจองคิวก่อนเพราะว่าตอนนี้คิวค่อนข้างแน่น
ครับ อืม ครับ
ใช่เพราะมาถ้ามาดุ่มๆมา walk in เลยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คิว
อ๋อเพราะว่าเราต้องรันจากคนที่ว่ามาก่อนเลย
คนที่ลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียนก่อนเอาละครับถ้าขั้นตอนการลงทะเบียนเราจะลงทะเบียนยังไงครับนี่
ถูกต้องครับเอก อ่าก็อย่างที่บอกก็คือการโทรมาตามเบอร์ ศูนย์สอง
ครับ
ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สี่อ่าเบอร์ตามนี้เลยนะตามนี้เลยฮะ
อ่าย้ำเบอร์อีกทีหนึ่งนะครับอ่าข้างล่างนี้นะครับตรงนี้
ครับคุณโทรคุณโทรมาเพื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อเดี๋ยวพอถึงคิวเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่คัดกรองเนี่ยโทรไปนัดหมายเพื่อเอ่อนัดวันเวลาอ่าครับ
นะครับ อืม ครับ ถ้าให้ดีโทรมาก่อน
โทรมาก่อนดีกว่าครับผม
โทรมาก่อนครับคลินิกย้ำอีกทีคลินิกอะไรนะครับ
คลินิกมังสังวินิจฉัยครับ
ครับที่ศูนย์ครับ
การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกครับเขตสุขภาพที่สี่จังหวัดนนทบุรีหรือว่าเรือนไทยนั่นเองครับ
ง่ายๆ ก็ที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ใช่ครับผม
ตึกเขาก็อยู่ตรงข้ามกับทางกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
ถูกต้องครับผมใกล้ๆกัน
นะครับก็เป็นหน่วยงานในสังกัดของกรมตรงนี้ด้วย
ต้องครับผม
นะครับเอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการครับคุณหมอโอ๊ตนะครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมครับ
ก็เอ่อสำหรับ พี่ๆน้องๆปู่ปู่ย่าตายายคนไหนนะครับ
ครับ
<laughs> หรือว่าประชาชนก็ได้ครับที่มีอาการเจ็บป่วยกล้ามเนื้อตามกลุ่มโรคเจ็ดกลุ่มโรคทางกล้ามเนื้อที่ผมกล่าวมานะฮะได้แก่หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกล้ามเนื้อหนีบสะโพกนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ปวดกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืดอัมพฤกษ์อัมพาตปวดเข่าหัวไหล่ติดแล้วก็นิ้วล็อกนะครับถ้าใครมีปัญหาเหล่านี้รักษามาหลายที่แล้วไม่หายเนี่ยก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาและให้การดูแลนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
กับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ณขณะนี้นะครับถ้าท่านมีอาการนะครับสอดคล้องกับเจ็ดกลุ่มอาการที่เราได้รับชมไปนะครับมาพบกับคุณหมอโอ๊ตได้นะครับหมอแผนไทยหมอหนุ่มอารมณ์ดีนะครับท่านจะมีจิตใจที่แบบว่าโอ้โหรู้สึกว่าเบิกบานเลยนะครับและก็มารักษาเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็ดกลุ่มอาการที่เกี่ยวกับเรื่องกล้ามเนื้อตรงนี้ด้วย
ครับยินดีเลยครับ ครับผม
มาปรึกษากันได้อย่าทิ้งไว้นะครับโรคบางโรคถ้าเรารักษาแต่เบื้องต้นเราก็จะร่างกายก็จะกลับเข้าสู่สภาพปกติได้เร็วขึ้นใช้ชีวิตได้ตามปกติได้อย่างดีขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกติเหมือนคนทั่วไป
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เอาละครับวันนี้นะครับในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผมกับคุณหมอโอ๊ตก็ต้องขอลาทุกท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะเรียนเชิญมาให้ข้อมูลดีๆกับทางท่านผู้ชมใหม่นะครับ
ครับเอก เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับพี่
ครับครับลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับขอบคุณและสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ